มู่เฟิงเทคโนโลยี สกุลเถา หนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของเทียนหลาน นายท่าน นี่น่ะคือข้อมูลที่คุณต้องการ สามตระกูลใหญ่ในเทียนหลาน มีสกุลเถา สกุลสวี สกุลฉาง ทั้งสามสกุลนี้มีผู้ใช้วิชาทั้งหมด แต่ว่าสกุลเถาจะแกร่งกว่าหน่อย เพราะว่ามีผู้วิชาได้รับการนับถือ อ่า ขอบใจมากนะ พวกตระกูลใหญ่ในเทียนหลานยังอ่อนเกินไป จะให้ขึ้นไปเทียบกับตระกูลระดับตระกูลชิงเฉินยังยาก แต่ว่าก็พอยังใช้เป็นหมากได้อยู่
จิงฮาวนายอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่ จิงฮาว
พี่มูฮานผมอยู่ทางนี้
นี่วันนี้เป็นไงบ้าง ฉันสวยไหม
สวยมากเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นพี่ใส่ชุดราตรีแบบนี้
ไปกันเถอะ อย่าลืมที่พี่บอกนะ
ได้ครับ คืนนี้ผมจะเล่นบทเป็นแฟนพี่เอง
พูดนะมันง่ายทำไม่ได้ล่ะนะ
คฤหาสน์สกุลเถา จากสกุลหวังใช่ไหมครับ เชิญทางนี้เลย คุณหนูหลินทางนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ พี่โมฮัน พี่โมฮันทางนี้ค่ะ พี่โมฮัน นั่นจิงเหยานี่นะไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ใช่ค่ะ เอ๋ นี่มากับใครกันล่ะคะเนี่ย ฉันขอแนะนำหน่อยนะ นี่นะคือคุณหนูใหญ่ของตระกูลสวีสื่อกรุ๊ป สวีจิงเหยา ส่วนเนี่ยคือแฟนพี่เอง จิงฮาว อ้าย พี่มูฮานมีแฟนแล้วเหรอคะเนี่ย แบบนี้พวกคุณชายในเมืองคงเสียใจกันน่าดู ถ้างั้น สวัสดีค่ะพี่ชาย หนูชื่อชวิงจิ้งเหยานะ
มู่ฮาน งานจะเริ่มแล้ว พวกเราไปกันเถอะ
น้อยหน่อย คิดว่าหล่อมากหรือไงชิ มีดีแค่หน้าตามารยาทไม่มีเลย
โอ้ นั่นมันคุณหนูซิ่วจากหมูเฟิงเทคไม่ใช่หรอ
อ้าว งานชนชั้นสูงแบบนี้ เขาเชิญบริษัทเล็กๆอย่างมู่เฟิงเทคมาด้วยเหรอคะ สิวมู่ฮานก่อบริษัทใหญ่มาที่ไหนมาหรือเปล่าเนี่ย
หุบปากซะ ใครใช้ให้เธอพูด ได้ยินเสียงมานานมากว่าประธานมู่เฟิงของมูเฟิงเทคอะสวยมาก วันนี้แหละได้เห็นตัวจริง คุณซิ่วครับ ผมคือลูกชายคนโตของตระกูลฉาง ฉางชิ่ง ไม่ทราบว่าคืนนี้คุณซิ่วพอจะมีเวลา
ช่วยมีมารยาทด้วยค่ะ
แค่จะจับจะตายหรือไงฮะ
แน่จริงก็ลองดูไหมล่ะ
พี่ชิ่ง จิ้งฮาว เขาเป็นคนของตระกูลฉางนะ
ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ไม่สามารถที่จะแตะต้องพี่ได้ทั้งนั้น เราไปกันเถอะ
หวายังกับพระเอกในซีรีส์เกาหลีเลย ถึงว่าทำไมพี่มูฮานถึงชอบเขา พี่ชิ่งคะ สิวมู่ฮานพาผู้ชายมาเอง แถมยังทำให้พี่เสียหน้าต่อคนมากมายแบบนี้ จะยอมปล่อยพวกมันไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ ขอดูหน่อยค่ะ หน้าตาหล่อๆของพี่อะเสียหมดแล้วเนี่ย ไอ้
น้อย ไอ้สารเลว แกอะแกล้งมาตบหน้าฉัน วันนี้แกจะต้องได้ชดใช้
อย่าบีบแรงอย่างนั้นสิคะ
สั่งให้คนมาล้อมบ้านสกุลเถา แล้วก็พาจอมเวทมาด้วย ฉันจะฆ่าคนคนหนึ่ง ใช่ ตอนนี้เลย วันนี้มันต้องตาย ฮึฮึฮึ สิวมู่ฮาน เธอน่ะหนีไม่พ้นเงื้อมือของฉันหรอก